สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ น้องมา โอ้ย รบกวนเวลานอนน้องมา โอ้โหผอมเพรียวเชียว น่ารักจังเลย เห็นไหมคะ เลี้ยงแล้วก็รักนะคะ เก็บมาจากวัดจ้า เขาเอามาปล่อยจ้า พ่อลุงครับเพื่อนๆเขาเนี่ยพ่อลุง ครับอาอย่าชำเลืองตา
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
เอายกมือดิหวัดดีนะ <laughs> ไม่ใช่ครับดีๆเท้า
สวัสดีครับพี่น้องโอ้ยนั่นดู ตายเลย
มีการบ่นเนี่ยน้องพิงจ๋า พิงจ๋าลูก พิงลูก อันนี้มาจากแมคโครนะจ๊ะ แมคโครเอามาทิ้งจ้าก็เลยเจ็บไว้จ้า เจ็บไปเลี้ยงจ้าณเดชน์ครับณเดชน์ครับ โอ้ยน่าเนี่ยก็เอามาจากว่าโทษนอนหันหลังเสยเพื่อนๆจ้าโอ้ย จ้าน้องยาย่าอยู่ไหนนะ น้องยาย่าน่ะ ย่าจ้า
อย่านอนใต้รถเหรอ
ย่าจ้า ย่าจ๋าเอาจ้าเอน้องยาย่าจ้า ทั้งหมดทั้งมวยมวล <laughs> โอ้ยพูดผิดขอโทษนะจ๊ะ มาจากวัดจ้า <laughs> โอ้ยนักเลงนักเลงเอาข้าวกับไก่ให้กินลูกกินแต่กะไก่ค่ะ มาอ้างกับข้าวนะจ๊ะวันนี้จ้า อันนี้ลาบขมพ่อลุงจ้า อันนี้ลาบใส่มะนาวไม่ขมจ้าให้ลูกสาวผักเสี้ยนดองจ้ายายมาขายแล้วก็ไก่ค่ะไก่ทอดจ้ากับต้มไข่จ้า อันนี้ก็ผักนะจ้าถั่วจ้าซื้อเมื่อเช้าเข้ามาขายจ้ะสดสดเห็นไหมคะคั่วมันค่ะยี่สิบบาทแบ่งไว้ก็มีจ้าเอามาแค่พอกินจ้า โอ้มือบังตัวนี่ขอโทษนะจ้าเพื่อนๆนี่เห็นไหม ก็จะมีโหระพา ต้นหอมผักชีนะจ้าผักชีใบเลื่อยเนี่ยค่ะสะระแหน่เนี่ยจ้าผักอันนี้ละจ้าอันนี้หวานก็ไม่ทิ้งนะจ้าเนี่ยจ้ะ เนี่ยหวานเอามาหั่นใส่ลาบแล้วก็อันนี้หวานเอาไว้ใส่เผื่อต้มจืดต้มอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะหวานเอามาซุกไว้เนี่ยจ้ะ เนี่ยหวานก็มีอะไรมาซุกไว้ไว้ดักพ่อลุงจ้ะเดี๋ยวพ่อลุงมากินเห็นไหมคะ เนี่ยถ้าไม่ดีแล้วจะโดนกับดักหวานนะคะโดนกับดักนะคะมีพริกจ้าพริกมาซุกไว้ จะจะโดนกับดักจ้า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆพูดเบาๆจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวเขาได้ยิน เนี่ยค่ะอันนี้ก็เนื้อเหลือนั่นแหละจ้ะ ใครไม่กินเนื้อก็ขอโทษนะจ้าเหลือก็หมักเซเกลือ จ้ารสดีไว้แล้วจ้า พูดเรื่องจินเขาก็จะโผล่เลยนะจ้าน้องมา ผอมเพรียวจังเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ เอามาทำอะไรเธอ เธอจ๋ามาทำอะไรนี่ชะอมก็ซื้อมาจ้ะเห็นไหมกำละสิบบาทกำเบอร์บด้าเลยจ้ะ เออโอ้เห็นไหมน้ำกันนี้เปล่าซาเห็นไหม สดสดจ้ะเพื่อนๆจ๋าเขามาขาย กล้วยก็ซื้อมาจ้ะ จ้าเอลูกสาวใครเนี่ยเอา <laughs> จ้าเอลูกทำอะไรลูกเอ้ยทำอะไรตาแป้วแป้วอยู่เนี่ย เห็นไหมจ๊ะบ้านหวานนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูนกจ้ะนี่ก็หนะน้ำจ้าทำไปให้ลูกๆกินจ้าเพื่อนๆจ้าเวลาเขาไปวิ่งเล่นมาจ้า เลี้ยงแล้วก็สงสารต้นมะละกอหวานอาจจะออกลูกแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นดอกมะละกอหวานไหมคะ เห็นไหมจ้าโอ้เพื่อนคงไม่เห็นเนาะจ้า เห็นไหมคะนี่ ชะเอ้ยใบชะพูจ้า ใบผักคุณเลิศจ้าดูดูเดี๋ยวเขาจะบ่นให้หวานนั่นน่ะ ไม่มีอะไรหรอกเดินผ่านเขาก็ไม่ได้จ้าเขาบ่นเขาด่าจ้า รู้อะไรเขานักหนา เออตัวมาอยู่กับสายไฟเขาก็มาว่าเขา โอ้ นายเนาะจ้ะเนาะ อันก็อ้างกับข้าวอ้าง <coughs> อ้างลูกๆจ้ะเพื่อนๆจ้าขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณมากมายจ้าวันลาเพื่อนๆแล้วนะคะสวัสดีค่ะ <coughs> เอ้าอุ้ย <coughs> ขอโทษจ้ะ